Cara, dá uma olhada nisso, velho! Cara, você viu isso? Cara, eu vi! Cara,
ด้วยความคึกคะนองของสองหนุ่มใหญ่จากช่องนี้ทำให้พวกเขาต้องทอขับรถมาไกลจากตัวเมืองเพื่อมาสำรวจถึงคฤหาสน์ร้างห่างไกลผู้คน สิ่งแรกที่ทั้งคู่พบเจอก็เป็นรูปปั้นเก่าแก่ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ชวนให้พวกเขารู้สึกหลอนๆยังไงชอบกลแต่จะมาถอยเอาตอนนี้ก็ไม่ได้
Cabeça dele aqui, ó.
É, olha isso, André.
Ai, ele, olha o olho dele, Ulisses.
Cara, eu tô, eu tô pondo um zoom aqui, cara, muito louco.
ทั้งคู่จึงรีบเข้าไปสำรวจด้านในด้วยใบหน้าที่เหมือนจะไม่อยากมาเสียเที่ยว แล้วบางอย่างภายในคฤหาสน์ก็ได้ตอบสนองพวกเขาด้วยการทำหลอดไฟตกแตกใส่ทั้งคู่ทำเอาสองหนุ่มใหญ่ของเราถึงกับสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจกลัวกันเลยทีเดียว
Ui, cara do céu! Que foi isso? Machucou? Não. Cara, você é louco, André? Cara, você viu isso, velho?
หลังจากนั้นความเฮี้ยนของที่นี่ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะสิ่งของภายในบ้านก็เริ่มขยับเองได้ทำนองนี้เรียกกันว่าโพเตอร์ไกส์ สุดท้ายสิ่งที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องกลัวจนหัวหดก็คือมือปริศนาที่ได้ยื่นออกมาจากห้องข้างๆเล่นเอาพวกเขาขนหัวลุกสู้กันไปทุกคน
Cara, dá uma olhada nisso, velho! Cara, você viu isso? Cara, eu vi! Cara, opa, opa, opa.
และยิ่งสำรวจไปนานมากขึ้นเท่าไหร่ความน่ากลัวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เมื่อลิ้นชักภายในห้องได้เปิดออกเองแถมพวกเขายังถูกประตูปิดใส่หน้าอีก จนในที่สุดทั้งสองก็ยอมแพ้แล้วออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้กันแต่โดยดี
Cara, que estranho que tá aqui, Ulisses. Cara do céu, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! Que que é esse mano? Cara do céu, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso!
ชายคนนี้ได้ขับรถอยู่บนถนนเปลี่ยวเส้นหนึ่งซึ่งก็มีเพียงเขาตัวคนเดียวโดยถนนเส้นนั้นในตอนนี้ก็มีเพียงรถของเขาคันเดียวด้วย แต่แล้วเขาก็ต้องจอดรถกระทันหันเมื่อจู่ๆก็พบว่ามีแมลงวันมาบินอยู่มากมายภายในรถของเขาจนทำให้ไม่สามารถที่จะเพ่งสมาธิขับรถต่อได้เขาจึงต้องจอดรถเพื่อที่จะไล่พวกมันออกไปก่อน จากนั้นเสียงกระซิบเบาๆก็ได้ดังขึ้นนะครับดังขึ้นอยู่ที่ข้างๆหูของเขา เมื่อหันตามไปดูก็พบกับผีตนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับศพไปแล้วได้เกาะอยู่ที่นั่นด้วยรอยยิ้มอันน่าขนลุก ซึ่งตอนนี้เขาก็คงจะรู้เหตุผลแล้วนะครับว่าแมลงวันพวกนี้มาจากไหนถนนสายนี้ก็คงมีประวัติที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเมื่อแสงอาทิตย์ได้หายไปจากขอบฟ้าแก๊งหนุ่มสาวกลุ่มนี้ก็ได้เวลาตามหาเรื่องเหนือธรรมชาติกัน โดยเป้าหมายของพวกเขาก็คือโรงงานร้างใกล้ๆเมืองที่เมื่อก่อนมันเคยเจริญรุ่งเรืองมากแต่ปัจจุบันกลับหลงเหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากอาคารและกลิ่นอับชื้น
Olha isso, olha isso. Tem uns negócios aqui. O que é isso? O que é isso? Olha aqui. Cara, isso aqui tem um barulho aqui.
ความน่ากลัวของที่นี่เริ่มด้วยเสียงของบางอย่างที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งอาคารเหมือนกับว่ามีแผ่นเหล็กหล่นลงมากระทบกันรอบๆตัวพวกเขา จากนั้นการสื่อสารและตรวจหาดวงวิญญาณก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับสิ่งของภายในโรงงานที่ตอนนี้เริ่มขยับเองได้
Tem alguém aqui? Alguma energia?
สักพักกล้องจับความร้อนก็ได้ถ่ายติดใครบางคนกำลังยืนอยู่ด้านหน้าของพวกเขา ทั้งหมดจึงต้องเดินไปตรวจสอบดูแล้วก็ได้พบเข้ากับเงาของใครบางคนเดินผ่านหน้าของพวกเขาไป โดยที่พวกเขานั้นก็หาเจ้าของเงานั้นไม่เจอเลยนะครับ ก่อนที่จะได้ออกมาก็มีเสียงของข้าวของหลายอย่างถูกปามาใส่พวกเขาทั้งหมดจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องออกไปจากโรงงานแห่งนี้กันก่อน อาลีได้ค้นพบกับพิธีกรรมประหลาดบนอินเทอร์เน็ตที่มันได้บอกว่าหากลองวิดีโอคอลหา Slender Man ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ในช่วงเวลาตีสามมันก็จะออกตามล่าคุณในทันที มันฟังดูเพี้ยนๆแต่แฟนๆของเขาก็อยากให้ลองทำดู
Show you guys the number so you guys don't go crazy and call him. Oh, you guys can't even see it.
โดยทุกครั้งที่เขาลองโทรไปปลายสายก็ไร้ซึ่งคนตอบกลับแต่ก่อนที่เขาจะสิ้นหวังสายปริศนาก็ได้โทรเข้ามาเป็นใครคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้าย Slender Man ซึ่งมันก็เอาแต่จ้องหน้าของเขาก่อนที่สายจะถูกตัดทิ้งไป
Getting a FaceTime request. Hold on. Hello? He's, look at that. Oh, he's just staring at us.
จากนั้นเสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นเมื่ออาลีเดินลงไปดูก็พบเข้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดกำลังยืนมองหน้าเขาอยู่ที่ภายในบ้าน แต่ทุกครั้งที่มันปรากฏตัวก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สังเกตเห็นมัน อาลีในตอนนั้นได้ลองเดินตรวจไปรอบๆบ้านแต่เขาก็ไม่เจอกับอะไรที่ผิดปกติเลยเขาจึงคิดว่าบางทีเด็กๆแถวนี้อาจจะมาเคาะประตูเล่นก็เป็นได้
We just got back inside from walking out, and that was literally the creepiest walk.
ก่อนที่กล้องจะถ่ายให้เห็นภาพของมันอีกครั้งที่บริเวณหลังประตูห้องโดยที่มันได้ยืนจ้องเขาอยู่แบบเงียบๆ
But I'm still freaked out because, like,
สุดท้ายอาลีก็ได้ขึ้นมาห้องนอนโดยที่คิดว่าบางทีพิธีกรรมอันนี้มันคงจะไม่ได้ผล แต่พวกเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าตอนนี้มันได้เข้ามาอยู่ที่นี่ภายในบ้านของเขาเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอาลี ชายคนหนึ่งในสหรัฐได้ถ่ายภาพสิ่งนี้เอาไว้ภายในบ้านของเขาเมื่อได้มีร่างสีดำกำลังเกาะอยู่ที่บริเวณหน้าต่างของบ้าน
Okay, there he is in the window again.
ในตอนแรกเขาก็คิดว่ามันคงเป็นเงาของนกหรือไม่ก็กิ่งไม้ข้างนอกจนกระทั่งมันได้กระโดดลงมาภายในห้องของเขาจนเกิดเสียงดัง
Went under the bed.
ณจุดนี้เขาก็เริ่มหน้าถอดสีแล้วนะครับว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นดวงวิญญาณแต่ที่แน่ๆมันก็คงเข้ามาอยู่ภายในบ้านของเขาแล้ว นี่คือฟุตเทจที่ถ่ายเอาไว้ได้เมื่อพวกเขาทั้งคู่ได้ทำการ challenge อยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งซึ่งจะต้องอยู่กันทั้งคืนแต่สิ่งที่พวกเขาได้พบเจอนั้นกลับทำให้ทั้งคู่ต้องสงสัยกันมาจนถึงทุกวันนี้
Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Rukiye Hanım'ın evine geldik. Büyülü eve. Tekrar başlattım kaydı.
โดยในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งพูดคุยกันไปเรื่อยตามประสาทั้งนี้ก็เพื่อฆ่าเวลาเพราะ challenge นี้ค่อนข้างกินเวลานะครับ โดยกล้องก็ได้แสดงให้เห็นว่าที่อาคารแห่งนี้มีพวกเขาอยู่เพียงเท่านั้นก่อนที่จะมีมือปริศนาของใครบางคนมาแปะทาบไว้ที่บานประตูทำเอาพวกเขาอยู่ไม่สุขกันเลยทีเดียว
Şey olmaz. İşimizi garantiye alalım. Kayıt durarsa. Şey olmaz. İşimizi garantiye alalım. Kayıt durarsa.
แถมมือเหล่านั้นก็ยังมีนิ้วมือถึงหกนิ้วอีกด้วยซึ่งพวกเขาก็ยังคงไม่ทราบอยู่ดีว่านั่นเป็นฝีมือของใครหรือเป็นตัวอะไรกันแน่คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้าง ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเช่นนี้ลูดอฟและเพื่อนได้พกอาวุธและใจกันมาเกินร้อยเพราะพวกเขาต้องการที่จะตามล่าหามนุษย์หมาป่าศัตรูคู่แค้นของพวกเขาให้จงได้ ซึ่งมันก็คงคิดแบบเดียวกันกับเขาเลยพยายามเดินตามพวกเขามาเงียบๆ
Alguma coisa passou ali no meio do mato.
โดยที่เสียงเดินของมันก็ยังดังอยู่ตลอดการสำรวจแต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถหาต้นเสียงเจอได้ เนื่องจากป่าแห่งนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ทำให้จับต้นเสียงไม่ถูก แต่แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเข้ามาดักรออยู่ที่ด้านหน้าของพวกเขาทั้งคู่จึงรีบหนีออกมาตั้งหลักกันก่อน
Homem bicho, nunca vi isso. Bicho lobo. Olha o facão em mim aí. Olha o facão em mim. Sai, sai da minha frente.
แต่มันก็ไม่รอช้ารีบวิ่งมาตามพวกเขาติดๆจากนั้นเสียงหอนอันน่าขนลุกก็ได้ดังขึ้นและใกล้พวกเขามาเรื่อยๆ
Escutou, escuta. Ó o uivo. É lobisomem mesmo, mano.
เมื่อจวนตัวทั้งหมดจึงต้องหนีโดยการกระโดดข้ามแม่น้ำไปเพราะเชื่อว่ามันคงไม่สามารถตามมาได้
Olha ele lá, ó. Aí agachou, mano.
กลางดึกในขณะที่ทุกคนได้หลับไหลลงแต่เขาคนนี้กลับต้องตื่นขึ้นเพราะเสียงปริศนากำลังดังอยู่เขาจึงเดินตามเสียงเคาะนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องครัว ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นหัวขโมยที่แอบเข้ามาภายในบ้านเวลานี้และเขาคงต้องสั่งสอนพวกมันดูสักหน่อยแต่ความคิดของเขากลับผิดมหันต์ เมื่อได้มีใบหน้าของชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากในหม้อพร้อมกับเสียงขู่อันน่าขนลุกจนเขาต้องรีบหนีออกมาด้วยความหวาดกลัวจะอยู่กันยังไงต่อล่ะครับทีนี้ ทาเคอุจิได้ค้นพบโรงแรมแห่งนี้มาจากอินเทอร์เน็ตเมื่อหลายวันก่อนที่เขานั้นได้อ่านข้อมูลและประวัติของที่นี่เขาก็ตัดสินใจเดินทางมาค้างคืนในทันที เพราะมันได้ถูกกล่าวขานกันมาเนิ่นนานถึงความเฮี้ยนและความอันตรายของมัน แม้ภายในห้องจะดูดีหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากแค่ไหนแต่เราก็คงลืมไม่ได้ในเรื่องที่ว่าโรงแรมแห่งนี้เคยมีคนตายมาก่อนนะครับ
何か重いものを背負ってたような、なんかそんな体のずっしり感がありますね。
ด้วยความสงสัยทาเคอุจิจึงได้เดินไปสำรวจทั่วทั้งห้องซึ่งมันก็ดูปกติดีเหมือนกับโรงแรมญี่ปุ่นทั่วไป
ホテルに入ってまず左手にはあ、お風呂場。
ถึงแม้ว่าตึกอาจจะดูเก่าไปบ้างแต่ข้าวของด้านในรวมๆแล้วก็ถือว่าสะอาดและใหม่ดี เมื่อเขาเปิดประตูตู้ออกมาก็พบว่ามีประตูลับซ่อนอยู่ด้านในนั้นแต่ด้านในก็มีแต่ความมืด หลังจากไม่พบเจออะไรเขาก็เตรียมตัวที่จะนอนพักในคืนนี้ เวลาได้ล่วงเลยจนไปถึงตีหนึ่ง จู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้น เนื่องจากได้ยินเสียงของบางอย่างกำลังดังอยู่ภายในห้อง ปรากฏว่าตู้ที่เขาเคยสำรวจไปนั้น ตอนนี้มันได้ถูกเปิดออกเองอีกครั้ง แล้วก็พบกับร่างสีดำที่กำลังค่อยๆโผล่หน้าออกมามองดูเขาจากภายในตู้
え、あれちょっと待って。
เมื่อเดินไปตรวจดูมันก็ได้หายไปแล้ว ทำให้ในคืนนั้นทั้งคืน เขาก็ไม่สามารถข่มตานอนลงได้ จึงรีบเก็บข้าวของทั้งหมด แล้วออกไปจากโรงแรมในทันที
大丈夫か。帰ろう、帰ろう、帰ろう。
อย่าลืมกดไลค์ให้กับทีมงานหากคุณชอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ